ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลครับผม มาชม jo8c ไปยังไง ไปสบายแล้วครับ ดู โซ่ครับ หัวปลาดุก240 6M60 นะรหัสเครื่อง
ได้จริงเนี่ยเขาไม่ขับเลยนะ
เข้าไปตามกันได้หมดครับไปอยู่ที่เดียวกัน เสียงเนี่ยลั่นสะเด็ดเลยครับ เรียบร้อยครับแม่ อยู่ครับอย่างนี้อยู่แน่นอน โอ้ทำยากนะลุงนะ <laughs>
ดินมันมีแต่ดินเปียก
หน้างานมันไม่ได้อะ ลงไปแล้วครับ ทำอะไรจะถอยหรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่ไปแล้วครับนั่งแล้วครับนั่งแท่นแล้วครับ <laughs> 240ไม่ไหวครับ ยูโร3หรือว่ายูโร4เป็น27แต่นี่เป็นเครื่อง24ครับ ให้ไปยังไงครับ จะเอายังไง
ผิดทางชีวิตเปลี่ยน
<laughs> โอ้มันไม่มีที่แน่นแล้วตรงนี้ <laughs> ดีมันแตกมาแล้ว แล้วจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
ต้องเหยียบแล้วมันแข็ง
โอ้มันโยนไม่ได้หรอดินที่เอามาใช้ไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ย
ใช่ ว่าแล้วเป็นไง
ครับ 2P ครับ 2P
เจออย่างนี้เราไปไม่รอด
นี่ P11 38ไปตัวปิวเลย
บอกไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวเจอมันหลุมอย่างนี้ก็อยู่
ถ้ามันเป็นหลุมเรียนเลยก็อยู่แน่นอน ร้อนนะแต่ก็ต้องมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับผม วันนี้ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขับรถด้วยครับ ดู38ดีกว่าครับ38 38มันแรงจริงๆ ครับ380ต้องถอยหรือเปล่านะ ดูครับลั่นปักปักบุกเป๊กเลยครับ นี่ครับ38ครับ โอ้โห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  อย่าถอยลงไปเด็ดขาดนะครับตัดเด็ดเลยนะถ้าถอยลงไปนี่ คำเดียวครับ โอ้โห ไปตัวปิวเลยครับ380แรงอยู่แล้วมันแรงอยู่แล้ว ตรงเนี้ยลงตรงเนี้ยแหละ
พังไอ้หนูบอกไม่รู้
โอ้แรงแค่ไหนถ้า
พัง
ขับไม่รู้ limit รถก็ไม่ไหวครับ
พังหมด
แล้วใส่13อย่างเงี้ยเรา
โอ้เนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันเต็มกล่องแล้วเนี่ย
ไม่นะถ้าหน้างานแข็งๆเราไม่กลัวหรอกถ้าเดินมาถอยแย่ถอยแย่อันนี้
ใช่
มันแย่ไม่ได้เลย
มาเอารถเรามาดิ้นอีกอ่ะ
มาดันมา
เอารถเรามาดิ้นอีกอ่ะ
จอดก่อนครับจอดก่อนไม่ไหว พอแล้ววันนี้
ตั้ม ช่วยผมเลยนะแก
<laughs>
ลูกน้องแกบอกให้ไปทางนั้นน่ะ ลูกน้องแกบอกให้ไปตรงนั้นน่ะจบเลย รอนั้นเป็นดิ่งไปแล้ว
ดู38 38
เรียบร้อยหนู
โอ้โห
ว่ารถมึงเดี๋ยวมึงเอ้ยเดี๋ยว ขับอย่างนี้
รถใครอ่ะ รู้จักกันเหรอ
จันนะเด็กจันนะเด็ก
โอ้โห กล้ายกไหมเนี่ย
โอ้นี่เอา
เอียงข้างครับเอียงข้างนะ
กูเรียบร้อยกูบอกแล้วแรงแค่ไหนก็อยู่ไม่รอดแล้วไอ้หนู
380ครับ ไม่ไหวแต่ยังจะไปอยู่นะใจสู้ใจสู้
เฮ้ย กูว่าแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
เบิร์นตัดไปแล้วครับ
เฮ้ย พังหมดแล้ว
<laughs>
อย่า
พังหมดแล้วครับ เจ้าของรถบอกพอพอพอครับเดี๋ยวพังครับ เจ้าของรถ
เรื่องนี้
เด็ดเลยครับ ไปไม่ไหวครับ38หมดชักไม่ขึ้นครับ มันฝังตัวครับไม่ขึ้นหรอกครับต้องเอาดินลงครับ ดูแล้ว ชม270โอ้รถก๊าซก็ไม่ไหวครับรถก๊าซติดไปแล้วรถก๊าซ รถแก๊ส หรือ27ครับนี่รถ นี่ครับ270นะ สบายสบายครับ อย่าแหวกแนวแล้วกันครับถ้าเปลี่ยนรอยมันต้องเปลี่ยนรอยครับถ้าลงรอยเดิมนี่ บอกคำเดียวเลยว่า ต้องรอแมคโครนะ
ไม่ไหวแล้ว กูเลยรอสักนิด
อืม
เรือลอยขึ้นมาจากที่
น้ำยังออกเลยเนี่ย ก็มันถมเทน้ำมาแล้วก่อนผมมาเนี่ย
ใครจะเหมาถนนมันตาย จริง
<laughs> ก็พูดแล้วเหมาถอยหมดอ่ะ <laughs> มันก็ไม่เหลือมันก็ไม่เหลือจริงๆของเขาอ่ะว่าผมวิ่งร่วมกับเขาอ่ะผมอยู่กับเขาอ่ะ
ใช้แทรกเตอร์ดันต่อไปเรื่อยๆ ต้องใช้แทรกเตอร์อย่างเดียว
อยู่ครับอยู่อีกแล้วโอ้โหรถก๊าซ ไม่ไหวสักคันอ่ะรถก๊าซมาถ้าเครื่องต่ำกว่าไอ้สามที่นะไอ้นี่คันนั้นเครื่องเดโวเครื่องเดินติดก๊าซ แต่อันนี้พวกนี้ JO ไม่ไปเลย <laughs> แค่น้ำมันพอเราจะไม่ไปเลย ไม่ไหวอ่ะใส่มาเยอะจัด
เต็มเลยอะมาอื้อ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  ดูแล้วเต็มกล่อง
ดูครับรถก๊าซนะ ชมรถก๊าซกัน
ไอไลออนจะใส่น้อยกว่าเพราะโกเบแล้วตอนนี้โกเบก็โดนด่าเอาไปใส่ซะเต็มเลย
<laughs>
ไลออนใส่น้อยกว่าเนี่ยผมใส่ไลออนมาเนี่ย กลับบ้านดีกว่าว่าอย่างเงี้ย เบอร์ไหม
ใส่น้อยก็ผู้รับเหมาไม่เหลือ ใส่เยอะรถพังครับ ถนนไม่ได้พังครับรถพังนะ ถนนไม่ได้พังแต่รถพังไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าดูกันจนจบนะ